แกเคยเป็นปะ แค่ได้มองก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเฉยเลยอะ คือเรื่องมันเริ่มจากตอนที่เราไปร้านกาแฟประจำแล้วเจอกับคนนั้น ยืนต่อแถวอยู่ข้างหน้าเราพอดีเลย แกคิดดูดิ แสงแดดอ่อนๆ ส่องลงมาที่ผมเขาเบาๆ คือแบบออร่ามาก ตอนแรกก็ไม่ได้อะไรนะ แค่คิดว่า เออ คนนี้ดูดีจัง แต่พอเขาหันมายิ้มให้ ตอนที่เขาทำกาแฟหกใส่ตัวเองเท่านั้นแหละ หัวใจเรานี่เต้นแรงมาก เขาพูดว่า ขอโทษนะครับ เปิ่นจังเลย เราก็เลยบอกไปว่า ไม่เป็นไรเลยค่ะ คือเสียงเราสั่นมากอะตอนนั้น หลังจากนั้นมาเราก็เจอเขาที่ร้านกาแฟบ่อยขึ้น แล้วก็ได้คุยกันมากขึ้นเรื่อยๆ รู้ไหม เขาชอบอ่านหนังสือเหมือนกันเลย คุยกันถูกคอมาก วันนั้นฝนตกหนักมาก เขาเดินมาส่งเราที่ป้ายรถเมล์แล้วยื่นร่มให้เรา บอกว่า เอาร่มไปก่อนนะ เดี๋ยวไม่สบาย แกเข้าใจปะ แค่การกระทำเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆ เลยอะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเรามันจะไปในทิศทางไหน แต่แค่ได้มอง ได้คุย ได้อยู่ใกล้ๆ เขา เราก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆ แล้วอะ นี่แหละมั้งที่เขาเรียกว่า แค่ได้มองก็รู้สึกอบอุ่น